สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักนะคะที่เคารพรักที่คึดฮอดคึดถึงนะคะมือนี้นะคะรายการหมอลำพาเพลินของเฮาค่ะดำเนินรายการโดยต้นอ้อรัตนาดาเหลานะคะเนาะพาพี่พาน้องค่ะมาเยี่ยมยามถามข่าวค่ะศิลปินที่เป็นบรมครูอีกหนึ่งท่านของทางภาคอีสานของเฮานะคะนั่นนะคะซึ่งได้แก่คุณพ่อทองพูลหนวดเหล็กละกะคุณแม่จอย
สวัสดีครับครับครับ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อทองพูลสวัสดีค่ะคุณแม่จอยนะคะ มื้อนี้นะคะลูกเต้าเล่าหลานโอ้ย บ่เห็นกันโดนย้อนโควิดค่ะพี่น้องย้อนโควิดเนาะเพราะฉะนั้นมื้อนี้ถือเป็นมื้อดีพาพี่พาน้องลูกเต้าเล่าหลานสาวหมอลำพาเพลินนี่ มา รำลึกความเก่าความหลังสันตัว ตั้งแต่โควิดบ่ทันมาเนาะค่ะพ่อเนาะ
โอ้ยอ่อนซ่อนหลายแต่กี่มวนหลายโควิดมาแล้วก็เหงาหลาย
ค่ะ
มันบ่ได้ล่ำบ่ได้ไอใส่ไม้
ค่ะ ค่ะ
ลำบากใจ
ค่ะ
เกิดมาก็เป็นหมอลำ
ค่ะ
เฮาบ่ได้ลำเฮาก็บ่สำบายใจ
ค่ะ
ค่ำมาแลงมากก็คือฮอดหมู่ฮอดพวก
ค่ะ
ฮอดลูกฮอดหลานผู้เคยไปเคยฟ้อนเคยแอวใส่กัน
จ้าพ่อ
ระยะนี้มานี่ก็ปีสองปี
ค่ะ
เขาก็เหลือตนอยู่หมดทุกคน
อ
ที่อยู่ในวงการ
ื มที่อยู่ในวงการ
ลำหมู่ลำก่อนลำเพื่อนสารพัดมาลำ
ค่ะ
พวกเวทีแห่งไปแต่เละตนเขา
ค่ะ
ลงทุนไปบ่เป็นหน่อยๆผู้ละ700,000
ค่ะ
800,000เดี๋ยวนี้ลำก็บ่ค่อยได้ลำขึ้นถึงเวที
อืม
สิไปลำมานี่ก็ลำตั้งแต่ยืนลำได้เดินวัดโลด
ค่ะคุณพ่อ
พระเจ้ากลางเต้นแล้วก็ลำไปให้คนฟ้อน
ค่ะ
บ่ได้กลางวัดเวทีเคียงเสียงเก่าของวัดกับของผู้ใดมีเจ้าภาพแม่ก็เอาเชียงเสียงดีๆอยู่แต่บ่มีเวที
ค่ะ
สงสารพวกเจ้าของเวทีเขา
ค่ะคุณพ่อ
ไทเฮาก็สงสารคือกันนั่นละ สงสารหมู่พวกเพียนฝูงซุ่ม ทายถ้ำที่เป็นดีเฮาก็เหลือตนไปหมดทุกคนนั่นละเพราะว่ามันบ่ได้ทำหน้าที่อันเก่า
ค่ะ ค่ะคุณพ่อ
เฮามาแปลงใหม่เด้นี่เฮาเฮ็ดใหม่
ค่ะ
จากนี้มานี่มีแต่ใหม่กับใหม่
ค่ะ
บ่มีเวทีเคยอลังการก็บ่เคยก็บ่ได้เฮ็ด
ค่ะ
แต่ก่อนก็ขึ้นเวทีมันเป็นโอ้มันปาน ผักถือกน้ำใส่ปุ๋ยเพิ่นเด้อ
ค่ะพ่อ ก็คิดพ้อสภาพแบบว่าบรรยากาศเนาะคิดพ้อบรรยากาศที่อยู่หน้าเวทีนี่โอ้ยมีความสุขหลายเนาะค่ะคุณพ่อเนาะ
แม่น แม่น โอ้ยความสุขนี่โอ้ยโอ้ยบ่อยากเว้า
ค่ะก่อนอื่นเลยก็อยากสิถามเลยคือบ่ได้เห็นกันโดนตอนนี้คุณพ่อกับคุณแม่นี่อายุจักปีแล้วเนาะค่ะ
โอ้ยเนาะถามบอกอยู่บ่
ได้จักขวบแล้ว
มันพ.ศ. 89มันก็76แล้ว
76ขวบ
อยู่เดียวนี่
อยู่เดี๋ยวนี้นะคะ
อันนั้นปีเถาะ ปีเถาะ71ผู้นี้71ผู้นี้ 76
ผู้นี้ 71ขวบนะคะแล้วก็ผู้นี้76ขวบนะคะ ผู้หนึ่ง71ผู้หนึ่ง76นะคะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือเรื่องราวของ เกิดมาแล้วจักขวบ <laughs>
อยู่นำกันมาบ่ได้เปลี่ยนแปลงไปไสเด้นี่
บ่ได้เปลี่ยนแปลงไปไส
อยู่ธรรมชาติจนว่าลูกหลานเขาเคารพเรื่องการเป็นอยู่ข้องเรียนนะ
เรื่องการครองเรือน
ลูกหลานมาไผก็สร้างเขา ก็เจ้าเป็นตัวอย่างเลยว่าข้องเรียนได้ทน
อื
ข้องเรียนกันมานี่มัน 53ปีได้นี่
ม ครองเรือนมาแล้ว53 ปีค่ะทุกคนป๊าด
53 ปีนี่ นี่อยู่นำกันนี่
นี่นี่คือสิ่งที่แบบว่า
ครับ
อยู่นำกันด้วยธรรมชาตินะคะคุณพ่อบอกว่าอยู่ด้วยธรรมชาติคือเข้าใจ
ด้วยธรรมชาติเป็นจังไดล่ะมัน ครับ
ในธรรมชาติของกันและกันบ่คะพ่อหรือจั่งใดลูกเข้าใจถูกบ่
ธรรมชาติของกันและกัน แต่ว่าการ ถกเถียงกันมันจังไรอารมณ์
อื
มันก็เป็นธรรมชาติ ของสัตว์โลก
มการถกเถียงกันมันได้อารมณ์ว่าซั่นมันเป็นธรรมชาติ
ถกเถียงแต่เศร้าวันนี้ก็ เอากันแน่แล้ว
เอากันแน่นี่หมายถึงเถียงกันแน่แล้ว
คันเราบ่เถียงกันเนี่ยมันอยู่ร่วมกันยาก
ดีหลายค่ะดีหลายกะเริ่มจากความเป็นศิลปินของคุณพ่อนี่เริ่มต้นมาตั้งแต่อายุจักขวบค่ะคุณพ่อจำได้บ่คะ
อ่ะ ได้ ออกโรงเรียนมาก็เห็นพี่ชายล่ำ
ค่ะ
เห็นแม่ป้าล่ำ
ค่ะ
เห็นพ่อลุงเพิ่นสอนล่ำกัน
ค่ะ
เพิ่นสอนล่ำแจกข้าวแม่นี่ โอ้โดนเลยพ.ศ. 2503
ค่ะ
แจกข้าวมาล่างแม่ล่ำผู้เดียว
ค่ะ
ล่ำเลียงจำปาสีโทน ล่ำผู้เดียวเขาเอื้อนหมอลำพื้นเป็นนิทานแต่ว่าหางล่ำผู้เดียว
จำปา
แค่ดวงเดียวผู้เดียวแสดงให้กะโยหัน
โอ
โศก้กะโยหัน จื้อมาแต่พุ่น
ค่ะพ่อ
พ่อมา ใหญ่ขึ้นมาประมาณ ออกโรงเรียนแล้วนะอายุ17-18 ปีก็มาล่ำน้ำมูน้ำพวกเพิ่นผ้าสอนล่ำยังมือแรงกับล่ำน้ำเพิ่น
ค่ะพ่อ ค่ะ
โอ้เป็นตะค่าโรงเรียนล่ำนี่
โอ
บ่ได้มีผู้ใดบอกโอ้
้
การลองล่าลองหยังโศกสันลำพันเฮ็ดเป็นมาตั้งแต่ก่อนมีครูบา
ค่ะ
ต่อมาอายุประมาณ35ปี
ค่ะ
เลยไปเอาครู่บาแม่กองแพ่งเสียงท่องหมอลำดังอยู่สุนทราภิรมย์ให้เพิ่นเป็นพ่อคู่
ค่ะ
เพิ่นก็มาสอนยกอ้อย่อคู่น้ำเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นกัดละสังขารไปแล้วล่ะ
ค่ะ
ตายไปแล้วเพิ่นอยู่บ้านวังประดู อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ
บ้านเพิ่น มานี่แต่เฮาก็เห็นว่าเพิ่นล่ำดีเพิ่นผ้าแสดงดีก็แล้วเพิ่นเป็นพ่อแม่คู่
ค่ะ
ผู้เป็นกาบเป็นกรในอีกรอบบ้านปลายบ้านแจยืนรอบกับที่เป็นเอนี่ก็อาจารย์ดวงจันทร์น้อยวังสาลุน
ค่ะพ่อ
แตงสู้สุกอมิตตาแต่ก็ซื้อด่วนคำหมาก
ค่ะ ค่ะ
กามา พ่อเงยข้อได้ระยะเถ่ามานี่มีอาจารย์รอบเถ่า ตะกี้อาจารย์รอบลุ่ม
ค่ะ
เพิ่นก็ละสังขาร <laughs> รอบเถ่าก็ละสังขารอีกเพิ่นได้นี่ก็ได้โง่ไหล พากันตายเร็วเพิ่นเห็นว่าก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณพ่อ
เนาะเรียกตนเพิ่น
ค่ะ
ยามมื้อเช้าก็ไปกินไปท่านสาธุเด้อสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ค่ะ
ที่เป็นเพี้ยนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอย่าจองกรรมจองเวียนก็ได้ครูบาอาจารย์เด้อแม่กองแพงอาจารย์ท่องชีมาปีนท่อง
ค่ะ ค่ะ
สาธุอาจารย์ดวงจันทร์น้อยว่างสารุ่นขอให้คุ้มครองผู้ขาด้วยก่อนล่ำอย่าให้เสียมอย่าให้สูญสาธุทุกเศร้านั่งมันเป็นไว้เฮ็ดมือหนึ่งมือเดียวนี่เฮ็ดเบิดปี
ค่ะ ค่ะพ่อ
ที่อันลึกๆหาเพิ่นครูบาอาจารย์กับพ่อแม่เฮาเป็นผู้เงินต้นทองให้เฮามันมาล่ะ
อืม ค่ะ
เฮาพอได้เก็บให้ลูกให้หลานได้กินเพิ่นเฮ็ดต้นดอกเงินดอกทองเฮา
ค่ะ
คันผู้ใดต้อยได้โดนผู้นั้นบ่ลืมครูลืมบา แปลว่ายังมีแม่สาวอยู่
สาธุ
คันผู้ใดบ่ ระลึกบ่ระลึกหาครูบาอาจารย์ผู้นั้นแม่สาวสิสั่นลงสั่นลงงามหักพร้อม
ค่ะ
พอนี่บ่ให้งามมันหัก
ค่ะ
ตายไปแล้วยังสิระลึกหาเพิ่นอยู่
อืมค่ะ
แม่กองแพงเสียงทองหรือว่าอาจารย์ดวงจันทร์น้อยว่างสารุ่น
ค่ะ
ผู้เพิ่นอุปถัมภ์ที่สุดยอด
ประสบการณ์ชีวิตของคุณพ่อก็คือว่าเรียนเป็นเรียนลำเป็นนี่คือด้วยเกิดจากใจรักบัดนี้ก็เลยโอเป็นตั้งแต่บ่ทันได้มีครูบาอาจารย์เนาะค่ะเนาะ
หักจริงๆแมนโอเป็น
ค่ะ
ลองเง่าก็ได้
ค่ะ
ล่มพันตองตองไผ่โวกวิโวล่มพันตองตองโพโวกวิเวกโจกเกียงน้ำล้นตอนปลากั้งกันเชียนวันแต่แม่บุญเพ่งเป็นสาว
ค่ะ
ได้กับปาก
ได้กับปาก
เอ้ยก็เป็น
ค่ะ
โศกสันล่ำพันไห้ก็เป็น
ค่ะ
พุ่นเลยแหละไห้ใส่ก่อนล่ำ
เออให้ก่อนลำ
ปานนั่นเนี่ยมันซึมซับมาโดนเนี่ยนาง
ค่ะ
มันก็มากก็เลยมีอายุไขมันก็เลยเรียนเลยไหล
ค่ะ
เพราะว่ามันซึมซับไปในตนตัวเขาคำว่าล่ำนี่
ค่ะ
อย่าให้มันพ่อกระเทือนให้มันเข้าอยู่ในเนื้อในหนังเขา
อ๋อ
การแสดงมันยัง ได้บทบาท
ค่ะคุณพ่อ
คันมันอยู่นอกๆผิวหนังมันแสดงไม่ได้เต็มที่
ค่ะ
มันแม่นคือความครูบาอาจารย์เป็นว่าเลี้ยนหลายๆ
ค่ะ
บ่ได้ล่ำกับสร้าง
ค่ะ
นักปราชญ์ท่านผู้รู้บ่ท้อเจ้าผู้แตกล่ำถูกคำนี้
ค่ะนอกเหนือจากอาชีพศิลปินนี่ คุณพ่อกับคุณแม่มีอาชีพอิหยังที่เฮ็ดเสริมเข้ามาบ่ค่ะ
อันนี้อาชีพพ่อนั่นมันก็ถือว่าบ่เป็นอาชีพหรอก
ค่ะ
กายอาจารย์กองแพงละบักหลาหลาเอ้ยหาแม่ตายไปเลี้ยนเอาน้ำแม่ซาการดูหมอพมชาติ
อืม
ที่แรกก็บ่เสียดอก
ค่ะ
ก็ไม่เฮ็ดน้ำเพิ่นเฮ็ดไปเฮ็ดมาเฮ็ดเล่นเป็นอีหลีแม่นาง
ค่ะ ค่ะ
เฮ็ดอยู่อุดร เฮ็ดเล่นนี่แหละเฮ็ดม่วนนี่ที่แรก
ค่ะ
เฮ็ดไปเฮ็ดมามันดีเขาเอาเงินให้เฮ็ดไปมันมามันดีเขาเอาเงินให้จังซี่เอา
อืม ค่ะ
มันสิบ่เป็นอาชีพผู้เฒ่าได้บ่เอาไปมากกะ
อืม
เลยยึดถือมาโอ้ยมันเป็นสิ30 ปีแล้วบ่
ที่สมมุติพ่อไปลำนี่เอ้าพ่อไปลำหานนี่วัดนี่นี่เขาว่าเข็ดว่าขวงนี่พ่อเคยพ้อบ่จั่งซี้น่ะเออ
คันที่เว้าเลี้ยงเขาตีเขาฆ่ากันนี่มองสิไปล่ำวันที่12นี่ อำเภอทุ่งฝนนี่ มันก็สิเว้าเลี้ยงอันตรายในการล่ำมันบ่ล่ะ
ค่ะ
การไปการมา
ค่ะ
มีอ้ายหนึ่งจูดกระโพก มือว่าคนสาถิ่มขึ้นทั้งหัน นี่แม่สินมาแล้วมึงยิ่งขาดอยู่ครึ่งนึง
เออ
<laughs> แรงขึ้นมาเลยเนี่ยแต่กี้มันลงสินพี่เนาะ
โอ๊ยเนาะพ่อ
แต่กี้พี่เนาะ
ค่ะค่ะ
สินกระโปรงบ่
ค่ะ
กีบรอบบ่
ค่ะ
ถิ่มมากก็ติดกันแรงขึ้นมาฮอดพี่
ค่ะ
ก็ตีกัน ลงมาเทิงห่างกันนวลกันล่ะน้ำกันยังไว้หมอแค้นหัวใครปั่น กันกับใครเป็ดเพื่อนน้ำกันตีกัน
ค่ะพ่อ มาถึงเวลาที่ทุกคนอยากสิเบิ่งการแสดงแล้วเนาะ
โอ้ยโอ้ยละน้อ ละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องไกล อยากเห็นหน้าพระศรีอริยเมตไตรให้ทำบุญไว้แน่ ยาสมัวตั้งแต่ เที่ยวหากินตั้งแต่เหล่า เมามัวว่าแต่กามว่าน้อยายเอ้ย โอ้ยน้อ
ขวดเนี่ยขวดเอาขวดเอามาตั้งซะก่อน รถขายน้ำปลาครับ พี่น้องบ่ต้องสงสัยพี่น้องบ่ต้องสงสัยว่าเป็นเสียงใครแววมานี่คือรถขายน้ำปลาเตือนเดียวเตือนหน้าผมมารับใช้ มีแจกมีแถมขอแต่แนมแต่เบาถือใจ คนขายใช่ใครไอ้หนุ่มคนใจของคุณแม่ครัวไอ้หนุ่มคนใจของคุณแม่ครัวขอเชิญและอย่าได้แต่เชียน ขอเชิญและอย่าได้แต่เชียนแม่บ้านแม่เรียนที่รักคุณผัวน้ำปลาของผมมันนัวน้ำปลาของผมมันนัวใส่ลุงรับหัวรับรองอร่อย อร่อยถ้าใส่น้อยๆรับรองไม่เค็มถ้าใส่น้อยๆรับรองไม่เค็มขนมาเต็มขั้นรถหกล้อหกล้อเสือนเสือนล้อเตรียมขวดตะเพียนนั่งอยู่เฮียนกวักมือก็ได้ที่ลงให้ตรงใจขั้วหนุ่มน้ำปลานัวยินดีรับใส่ บ่ต้องเกรงใจผมเด้อเจ้า ผมเด้อเจ้า
รถขายน้ำปลากะมาน้ำปลาเด้อพี่น้องน้ำปลาตาท่องพูดหนวดเหล็กพี่น้อง